สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงานดีที่บวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในร้ายมีดีในดีมีร้ายหรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามไม่เป็นไรเลยนะคะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอด้วยนะคะแต่ให้ไม่เป็นไรเช่นกันค่ะหรือว่าอยาก support ทางตรงใต้คอมเมนต์เลยนะคะมาค่ะวันนี้นะคะเราทำลัคนาราศีตุลหรือคนที่เกิดราศีตุลจะเป็นอย่างไรปักหลังของคุณในเดือนสิงหาคมนี้นะคะสำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีตุลนั่นเองนะคะชีวิตของคุณนับจากนี้ของเดือนสิงหาปักหลังของเดือนสิงหาคมนี้จะเป็นอย่างไรให้คุณโฟกัสในเรื่องใดนั่นเองนะคะทุกคนคะนะคะมาค่ะตอนนี้เวลานี้คนที่เกิดลัคนาราศีตุลหรือคนที่เกิดราศีตุลสิ่งใดที่คุณควรโฟกัสนั่นเองนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณเป็นคนที่หาเงินเก่งไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามนะคะนี่คือ Queen of นะคะ Queen of Pentacles นะคะเรื่องการเงินเรื่องการงานนะคะเรื่องครอบครัวตอนนี้ให้คุณโฟกัสในเรื่องการเงินและเรื่องครอบครัวการเงินเข้ามาเยอะก็จริงแต่มันก็ออกเยอะให้คุณพิจารณาให้ดีๆนะคะณบัดนี้เวลานี้ชาวที่เกิดราศีตุลหรือลัคนาราศีตุลขึ้น Queen of Pentacles และนะคะ Four of Pentacles เรื่องการเงินของคุณให้คุณรักเงินมากๆอะไรที่ไม่สมควรจ่ายก็ไม่ต้องจ่ายนั่นเองนะคะคุณเป็นคนที่ชอบแต่งเนื้อแต่งตัวชอบวัตถุนิยมชอบใช้ของแบรนด์เนมไม่ว่าลิปสติกยันกระเป๋านะคะอะไรก็ตามที่เป็นแบรนด์เนมคุณจะชอบทั้งนั้นแล้วคุณก็เป็นคนที่มีฐานะมั่นคงทางด้านการเงินอยู่แล้วหากคุณคิดจะเอาเงินไปลงทุนทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ให้คุณแบ่งสรรปันส่วนเรื่องการเงินดีๆนั่นเองค่ะตอนนี้เวลานี้คนที่เกิดราศีตุลหรือลัคนาราศีตุลคุณควรนะคะเป็นอย่างไรคะณช่วงเวลานี้ดวงชะตาของคุณต่อค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ Oh my god Oh my god Oh my god คุณกำลังจะมีโชคลาภค่ะนะคะนี่คือโชคลาภครั้งยิ่งใหญ่ของคุณสำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีตุลหรือราศีตุล Eight of Pentacles การเงินเงินมีโชคลาภหลั่งไหลเข้ามาโชคหล่นทับคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามนะคะช่วงเวลานี้การเปลี่ยนแปลงมีแต่เงินหลั่งไหลดวงชะตาของคุณได้เปลี่ยนไปแล้วแต่ถ้าใครยังเจออุปสรรคปัญหาแสดงว่าสภาวะจิตใจภายในของคุณยังอ่อมยังยมบางคนบอกว่าไม่อ่อมไม่ยมนะจิตใต้สำนึกอะลึกๆแล้วมันจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่บอกคุณอยู่ว่าคุณยังอ่อมยังยมอยู่นั่นเองต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ คุณจะมีเงินเก็บ คุณจะมีเงินออม จะมีคนเอาเงินมาให้คุณ เงินนี้เป็นเงินจากทางราชการก็ได้ คุณจะได้ทรัพย์ ได้สิน ได้มีเงินทอง พบตนุของคุณนะคะ ผู้ใหญ่รัก ผู้ใหญ่เอ็นดู ถ้าตอนนี้คุณไม่มีเงิน คุณจะมีโชคลาภ โชคลาภจากความเสี่ยงฟุกๆ นั่นเอง หรือเพื่อนเอาเงินมาให้ หรือคุณไปขอหยิบยืมใคร คนนั้นเขาก็ให้คุณ แต่ถ้าคุณมีเงินอยู่แล้ว คุณอาจจะนะคะ แบ่งสรรปันส่วนบริจาคหรือให้พี่ให้น้องคุณก็ได้ โชคลาภครั้งนี้จะนำพาให้คุณประสบความสำเร็จ มีแต่เงินหลั่งไหลเข้ามาเป็นราชินีถือเหรียญและเป็นมหาเศรษฐีนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ ต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ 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 ขอบดวงปัง ดวงปัง ดวงเฮงนะคะ นี่คือดวงชะตาของคนที่เกิดราศีตุล นะคะ หรือลัคนาราศีตุล เราให้เกรด A เราให้เกรด A บวก นี่คืออะไรคะ Six of Wands ธุรกิจการงานของคุณ คุณจะมีชื่อเสียงโด่งดัง 66 Six นะคะ คุณอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งประสบความสำเร็จแล้วก็ได้ปรับเงินเดือนขึ้น 2 เท่า แบบนี้ก็ถือว่าเป็นโชคลาภเหมือนกันนะคะ นี่คือช่วงเวลานี้ในเดือนสิงหาคมนี้ การเงินของคุณจะมีชื่อเสียงแล้วเงินก็หลั่งไหลเข้ามาหาคุณปักหลังนะคะ จนถึงวันที่ 1 กันยายนนั่นเองต่อค่ะ ระวังเรื่องอารมณ์นะคะ นี่คือเดวิลจะมีคนมาพูดบางสิ่งบางอย่าง มันก็เป็นแค่ภาพลวงตา มีคนมายั่วยุ มีคนมาทำให้สมาธิคุณฟุ้งซ่าน คุณก็อย่าไปไว้ใจ อย่าไปเชื่อใครง่ายๆ เงาดำๆที่อยู่ข้างหลังคุณ บางทีก็คือเจ้ากรรมนายเวรของคุณนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ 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 นี่คืออะไรคะ King of Cup นะคะ ไม่ว่าคุณเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงตอนนี้เวลานี้ คุณจะได้รับชัยชนะความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อคุณได้รับชัยชนะ เมื่อคุณได้รับความสำเร็จตามที่คุณตั้งเป้าหมายไว้แล้ว อย่าเชื่อคนง่ายๆนะคะ ให้เข้าใจคุณเป็นคนที่คนหลอกยากอยู่แล้วค่ะ ถ้าเป็นผู้ชายนะคะ เพราะคุณเป็นคนที่ ต้องศึกษารู้แจ้งรู้จริง คุณเป็นคนฉลาดแล้วมีความรอบคอบ แต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิง คุณจะเชื่อคนง่ายนิดนึงนั่นเองนะคะ เชื่อคนง่ายแบบว่าเชื่อไปก่อน คือยังไม่ได้พิสูจน์เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่แหละค่ะ ถ้าเป็นราชินีถือเหรียญเป็นคนที่นอยเก่งนะคะ เรื่องเล็กๆน้อยๆบางทีบางสิ่งบางอย่างก็ไม่ใช่เรื่องของคุณ แต่คุณก็เก็บมาใส่ใจนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นับจากนี้คุณจะเห็นช่องทางทางด้านการเงินมากขึ้น คุณจะได้ทำงาน ช่องทางทางด้านการเงิน คุณหาเงินเก่งเก่งตั้งแต่เด็กแล้ว ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง คนที่เกิดราศีตุลหรือลัคนาราศีตุลตอนนี้เวลานี้ความสุขเงินตาเป็นดวงเฮงดวงปังนะคะ เดือนสิงหาตั้งแต่เดือนสิงหาไปชีวิตคุณจะมีแต่ความสุข เงินทองจะหลั่งไหลเหมือนสายน้ำแม่ฮวงโหแม่น้ำซีเกียงเข้ามาไหลบรรจบกันนั่นเองนะคะ นี่คือเส้นทางทางด้านการเงินของคุณ โอกาสที่คุณจะได้พบช่องทางใหม่ๆ อยู่ดีๆ คุณก็ thinking ทำธุรกิจอะไรคุณก็จะประสบความสำเร็จถ้าคุณวางแผนไว้เรียบร้อยแล้ว นั่นเองค่ะต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ Oh my god Oh my god สาธุ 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 นี่คืออะไรคะ นี่คือราศีตุลนะคะ ครอบครัวของคุณจะกลับมามีความสุขอีกครั้ง ไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสด คนมีคู่ ถ้าคนมีคู่ ลูกคุณครอบครัวคุณอาณาจักรคุณจะซื้อ คุณจะมีเงินซื้อบ้าน คุณจะมีเงินซื้อที่ดิน คุณจะมีสมปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่าง ครอบครัวของคุณก็เช่นกัน ถ้าใครเป็นคนโสด คุณอยากให้พ่อแม่คุณอยู่สุขสบาย พ่อแม่คุณก็จะอยู่สุขสบาย ตามที่คุณปรารถนานั่นเองนะคะ นี่คือความสุขของคนที่เกิดราศีตุลปักหลังนี้ ปักหลังของเดือนสิงหาคมนี้นั่นเองนะคะ ชีวิตของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนไปในทางที่ดี ครอบครัวของคุณก็จะมีความสุขช่วงเวลานี้จงเติมเต็มรับแต่ความสุขพลังแห่งความสุขเข้ามา อันไหนที่มัน toxic นะคะ เรารู้แล้วว่ามันเป็น toxic ให้ปัดออก ปัดออกใยแหลมเข้ามา ปัดออก ปัดออกแบบนี้นั่นเองค่ะต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ Oh my god Oh my god นะคะ ถ้าคุณอยากเจอรักนะคะ ถ้าคุณเป็นคู่สามีภรรยากัน อาจจะระแวงกัน เพราะว่าคุณเป็นผู้หญิงที่สวยและมีเสน่ห์ สามีคุณนะคะ อาจจะมีความหึงหวงคุณบ้างนะคะ ก็เป็นเรื่องธรรมดา มีภรรยาสวย แต่ผู้ชายคุณก็หล่อเหมือนกัน คุณสุขุม เป็นที่หมายตานะคะ คุณไม่ใช่เจ้าชู้นะ แต่หน้าตาบุคลิกของคุณน่ะ ดูเจ้าชู้ แล้วเป็นคนที่มีเสน่ห์ ไม่พูดมากแต่ดูมีเสน่ห์นั่นเองนะคะ คุณจะได้เจอเนื้อคู่ที่แท้จริง ถ้าคนโสดนะ คุณจะได้เจอเนื้อคู่เจอคนรัก แต่ถ้าคนเป็นคุณแม่คุณเป็นห่วงลูกคุณนะคะ กลัวลูกคุณจะประสบอันตรายแบบนู่นแบบนี้ คุณปล่อยวางได้เลยค่ะ นับจากนี้นะคะ ชีวิตของคุณครอบครัวของคุณจะมีแต่ความสุขความอุดมสมบูรณ์คุณเห็นไหมคะ นี่คือราชินีและราชาถือดาบนะคะ คุณทั้งสองคนเป็นคนโคตรใจดี บารมีนะคะ มีเขาบอกว่ามีทรัพย์สินมาตั้งแต่เกิดแล้วนะคะ มีทรัพย์มีสิน มีฐานะที่ดีมาตั้งแต่เกิดแล้ว ตอนนี้เวลานี้ให้คุณโฟกัสที่เรื่องความสุข ถ้าคุณเป็นผู้หญิง นะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงที่มีอายุ 40 ปีขึ้นไปแล้ว ชีวิตครอบครัวของคุณผลบุญที่คุณสร้างมา จะนำพาให้คุณได้เจอแต่ความเจริญรุ่งเรือง ทรัพย์สินจะเกิดขึ้นกับคุณเหมือนเห็ดผุดออกมาจากดินนะคะ นั่นแหละค่ะ ทรัพย์สินของคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายของคนที่เกิดราศีตุลมีแต่ความมั่งคั่งร่ำรวยนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ Oh my god นะคะ นี่คืออะไรคะ 5 เหรียญ 5 เหรียญคุณจะได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลน คุณจะขาดแคลนได้ไงคะ ในเมื่อนะคะชีวิตของคุณและนะคะ 5 เหรียญนี้นะคะ คุณจะได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลนนะคะ คุณจะหาเส้นทางของตัวเองออก แม้ว่าบางครั้งนะคะ จะมีคนมา support คุณก็ตามแต่ให้ระวังเรื่อง 5 เหรียญให้ดีนั่นเองนะคะ 5 เหรียญมีทั้งดีและไม่ดีนะคะ ไม่ดีก็คือคุณอย่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือย เงินมันเข้ามาหาคุณ คุณจงรักเงินให้มากๆ เพราะว่าเงินจะเข้ามาหาคุณเนี่ยเป็นเงินก้อนใหญ่ ให้ระวังการใช้จ่ายนั่นเองนะคะ สิ่งที่ดีถ้าคุณขาดแคลนอยู่ คุณจะได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลนนั่นเองต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 คุณไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมคะ คุณไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปลดปล่อยปลดล็อกคุณ ให้คุณได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลน และนี่คือผลสำเร็จที่คุณจะได้รับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปลดล็อกให้คุณได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลน คำอธิษฐานของคุณได้สำเร็จ ถ้าใครยังไม่ไปไหว้ศาลหลักเมือง นะคะ วันที่ 23 นะคะ คุณไปไหว้ศาลหลักเมืองซะนะคะ หรือถ้าคุณไม่ได้ไหว้ศาลหลักเมืองนะคะ ให้คุณจุดธูป 16 ดอกตามที่แม่หมอเคยบอกนะคะ ถ้าใครเคยติดตามแม่หมอจะรู้ว่าจุดธูป 16 ดอก จุดธูปกลางแจ้งแล้วจะเกิดอะไรขึ้น จะมีแต่ผลดีในชีวิตคุณนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ธุรกิจขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ธุรกิจการงานของคุณจะมีแต่ความเฟื่องฟู นี่คือหนึ่งไม้เท้า ความสุขความสำเร็จในชีวิตคุณ คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ตำแหน่งที่ใหญ่ คุณเป็นคนสวย คุณเป็นคนมีออร่า แล้วที่สำคัญคุณจะมีโอกาสเข้าสังคม ได้เรียนรู้ศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับธุรกิจการงานของคุณอีกรอบหนึ่งบางคนได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เมื่อคุณได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้โอกาสใหม่ๆ คุณก็จะต้องเดินทางศึกษาหาความรู้นะคะ คุณอาจจะได้โล่รางวัลบางสิ่งบางอย่างในธุรกิจองค์กรของคุณก็ได้ความสำเร็จชัยชนะที่คุณจะได้มา ถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณมีความสวยความเพียบพร้อม ใครเห็นใครรัก ใครเห็นใครก็เสน่หา เพราะตอนนี้เวลานี้ดวงคุณเป็นดวงดาวมหาเสน่ห์นั่นเองนะคะสำหรับคนที่เกิดราศีตุลไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนั่นเองค่ะ ความไม่มั่นใจ บางสิ่งบางอย่างแค่คุณไม่มั่นใจเท่านั้นเองค่ะ ว่าคุณมีความสามารถมากพอเหรอที่คุณจะได้รางวัลนี้ คุณมั่นใจตัวเองได้เลยค่ะ เพราะไม่มีอะไรจะต้านบารมีของคุณได้ ช่วงนี้ปักหลังเดือนสิงหาคมนี้ชีวิตของคุณจะมีแต่ความสำเร็จต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 นะคะ นี่คือมันออกมา2ใบนะคะ ทุกคนนะคะ นี่คือความสำเร็จของคุณราชินี ราชินีออกมาถ้าคุณเป็นผู้หญิง คุณคือต้มยำเขาเรียกว่าต้มยำ มีความเผ็ด ความเปรี้ยว ความมัน ความหวานกลมกล่อม นี่คือคุณจะชนะทุกสิ่งทุกอย่าง ความลังเล ความไม่แน่ใจ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตาม นี่คือความสำเร็จที่คุณจะได้มา อำนาจวาสนาบารมีโอ้โคตรดีเลยนะคะสำหรับคุณที่เป็นผู้หญิงราศีตุลนะคะ นี่คือความสำเร็จอำนาจวาสนาบารมี แต่ระวังเรื่องความอ่อมความยมถ้าคุณเป็นผู้ชาย จะมีบางสิ่งบางอย่างทำให้คุณได้คิดมาก ถ้าคุณคิดมากให้คุณปล่อยวาง วางให้ลง ปลงให้ได้ แล้วชีวิตคุณจะมีความสุขบอกว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไป และมันจะผ่านไปนั่นเองไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย เพราะคุณได้ผ่านด่านจุดโหดมาแล้ว นับจากนี้ชีวิตของคุณจะมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองนั่นเอง บอกกับตัวเองอย่างนี้ เพราะดวงชะตานะคะของคุณคือระดับ เกรด A นั่นเองต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบ Oh my god Oh my god Oh my god นี่คืออะไรคะ นี่คือในคืนเดือนดับ ในคืนเดือนดับนะคะ วันที่ 23 ถ้าคุณมาเห็นก่อน ถ้าคุณมาเห็นในวันที่ 23 นะคะ นี่คือ จัดเมนนะคะคำอธิษฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์มอบให้คำอธิษฐานของคุณเกิดขึ้นจริงในวันที่ดาวเสาร์เคลื่อนย้ายนะคะ เคลื่อนย้ายออกจากราศีมีน ราศีมีน แล้วช่วงนี้เวลานี้ความสำเร็จของคุณเนื่องจากดาวเสาร์เดินวิปริตชีวิตของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงโดยกระทันหันนั่นเองนะคะ อย่าลืมจุดธูปแล้วคำอธิษฐาน คุณตั้งจิตอธิษฐานไว้อย่างไร สิ่งนั้นจะได้ตามที่คุณอธิษฐานนั่นเองนะคะ นี่คือไฮโรแฟนต์แล้วก็จัดเมนนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณปรารถนาจะมีคู่รักใช่ไหมคะสำหรับคนที่เกิด นะคะ เดือนกันยายน เอ้ย โทษที สำหรับคนที่เกิดเดือนตุลาคม คุณปรารถนาจะมีคู่รัก คู่ใคร่ คู่เสน่หา อยากให้ครอบครัวของคุณมีความสุข นี่คือ Two of Cup Two of Cup คือความสุขในชีวิตของคุณ ในครอบครัวคุณ ถ้าคุณปรารถนาจะมีคู่รัก คุณจะได้พูดคุยกับใครบางคนที่ถูกตาต้องใจคุณ นี่ไงค่ะ ราชินีถือถ้วยราชาถือถ้วย คุณจะได้เจอคู่ที่เหมาะสม ซึ่งกันและกันเป็นคู่ที่หากันจนเจอ แต่ถ้าคุณยังหา คู่ไม่เจอนะคะ คุณก็รักตัวเองนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 ใคร ดวงใคร ดวงใครคะเนี่ย คุณไม่ว่าคุณจะเจอคู่รักหรือไม่มีคู่รักก็ตาม The Lover ความรักตัวเองก็ได้นั่นเองนะคะ แต่ว่ามันขึ้น The Lover ยังไงคุณก็ได้เจอคู่รัก ถ้าใครเจอคู่รักอยู่แล้ว ยิ่งรักกันมากขึ้น นั่นเองเพราะมันขึ้น Two of Cups และ The Lover มาพร้อมกันยืนยันนอนยันว่าปักหลังเดือนสิงหานี้ ชีวิตคุณจะมีแต่ความสุขครอบครัวของคุณจะมีแต่ความสุข ความอุดมสมบูรณ์เข้ามาในชีวิตคุณ เงินทองหลั่งไหลเข้ามา ถ้าเป็นผู้ชายคุณก็จะรักเงินมากขึ้น คุณเข้าใจบริหารจัดการเรื่องการเงินมากขึ้น แต่ถ้าเป็นภรรยาของคุณ ภรรยาของคุณจะหาเงินเก่งนะคะ แล้วก็ใช้เงินเก่งนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ สี่ถ้วย บางสิ่งบางอย่างเรื่องคู่รักคู่ใคร่คู่เสน่หานะคะ บางสิ่งบางอย่างมันอาจจะไม่ทันใจคุณที่เราบอกว่าปักหลังเดือนสิงหาคุณอาจจะเจอคู่รักคู่ใคร่คู่เสน่หา อาจจะเป็นวันที่1เดือนกันยาก็ได้ เพราะนี่บางสิ่งบางอย่างให้คุณเย็นให้พอรอให้เป็นนะคะ อยากจะให้คนอื่นเป็นเหมือนเรา เราก็ต้องปรับจูนตัวเองให้มีจิตใจที่มั่นคงที่ยินดีบางคนนะคะ ไม่เปิดโอกาส ถ้าเราไม่เปิดโอกาสให้คนอื่นเข้ามาหาเรา แล้วเราจะรู้ว่าเขาเป็นคนดีหรือไม่ดีได้อย่างไรเล่า เพราะฉะนั้นให้คุณเปิดใจรับ ไม่ว่าคนคนนั้นจะมาในรูปแบบไหนก็ตามศึกษาดูใจไปก่อน แล้วคุณจะเจอเนื้อแท้เนื้อในของเขานั่นเองค่ะ ต่อค่ะ 44 โอ้โห 44 ในเรื่องความรักนะคะ ในเรื่องความรักศึกษาดูใจกันไปก่อนนะคะ อย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจ แล้วก็เปิดโอกาสให้ใครบางคนเข้ามาด้วยนั่นเองนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะ ในเรื่องความรักนะคะ บางสิ่งบางอย่างปักหลังในคนที่เกิดราศีตุลหรือลัคนาราศีตุลเนี่ย คุณจะต้องนะคะ รู้จักว่าเฮ้ยเปิดโอกาสให้คนอื่นเข้ามาตั้งรับดีๆ แล้วมีสติแล้วคุณจะได้ตามที่คุณปรารถนา แต่ถ้าคุณมีคู่นะคะ ครอบครัวของคุณ คุณอยากให้ครอบครัวคุณของคุณมีความสุข อยากให้ลูกของคุณเป็นเด็กดีมีความสุข ก็ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง รอจังหวะเวลาไม่ใช่ให้เขา เราอยากให้เขาเป็นคนดีในวันนี้ มันก็คงไม่เป็นคนดีในวันนี้นะคะ อาจจะเป็นอาทิตย์2อาทิตย์ ทุกสิ่งทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงด้วยระยะเวลานั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 คุณปรารถนาจะมีเงินเข้ามา คุณจะได้เงินเข้ามา หรือคุณจะเอาเงินไปลงทุน ในเรื่องการเงินคุณเฟื่องฟูในเรื่องการเงิน ในเรื่องครอบครัวนะคะ คุณก็ต้องรอนิดนึงนะคะ มีได้อย่างก็ต้องเสียอย่างนั่นเองนะคะ แต่ของคุณไม่ได้ได้อย่างเสียอย่าง แค่มันมาช้าเท่านั้นเองค่ะ ในเรื่องความรัก แต่ถ้าเป็นเรื่องการเงิน การเงินคุณจะเฟื่องฟูกว่าใครๆ แล้วความสุขความสำเร็จให้คุณโฟกัสในเรื่องความสุขเท่านั้นนะคะ อย่าโฟกัสในสิ่งที่ไม่มีความสุขนั่นเองนะคะ เพราะคุณจะได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลนต่อสักใบค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะนะคะ สิ่งที่คุณปรารถนานะคะ The Magician ให้คุณลงมือทำ โอกาสวาสนาจะมาก็ต่อเมื่อคุณได้ลงมือทำ ถ้าคุณอยู่เฉยๆ เงินทองก็ไม่ได้หลั่งไหลเข้ามา เหมือนคุณอยากถูกลอตเตอรี่รางวัล 30 ล้านบาท แต่คุณซื้อลอตเตอรี่ใบเดียว คุณจะได้ 30 ล้านไหมคะ นี่คือหลักตรรกะง่ายๆสำหรับคุณทุกคนนั่นเองนะคะ แล้วก็ขึ้นอยู่กับบุญพาวาสนาของคุณ นี่คือ The Magician สิ่งที่คุณปรารถนาคุณจะได้ตามที่คุณปรารถนา แต่คุณจะต้องลงมือทำแล้วมีคลื่นพลังงานที่ดี ไม่อ่อมไม่โยมความสุขจะเข้ามาหาคุณเร็วกว่า 4 วันนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะ แม่หมอไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ